บี เอ็ม เค Cafe สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อเมริกาโน่น้ำผึ้งแก้วหนึ่งค่ะ เอาหวานห้าสิบพอค่ะ
ค่ะ เจ็ดสิบบาทค่ะ
เดี๋ยวสแกนนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
คุณลูกค้าได้คิวที่ห้าสิบนะคะ เชิญนั่งรอสักครู่นะคะ
อ่าโอเค ขอบคุณมากค่ะ จะบอกว่ามาซื้อกาแฟที่ร้าน บี เอ็ม เค Cafe แถวขอนแก่นน้องหญิงสะดุดตามากเจ้าค่ะ จะมีตู้อยู่ด้านหลังโชว์สวยมาก เป็นตู้ลักษณะเหมือนตู้คอนเทนเนอร์ เวลาวางของสวยงามมากเลย น้องหญิง get idea ตู้โชว์ร้าน car care ของเราที่จะเปิดใหม่ เดี๋ยวต้องถามพนักงานซะแล้วว่าเขาซื้อมาจากไหน
ที่ห้าสิบได้แล้วค่ะ
พี่คะตู้ที่โชว์อยู่ด้านหลังนะคะ ซื้อมาจากที่ไหนทำไมสวยจัง
อ๋อ คุณลูกค้าคะอันนี้เจ้านายซื้อมาจากร้านบุญมาคองค่ะอันเขาจะอยู่ถนนมิตรภาพตรงสี่แยกสามเหลี่ยมก่อนจะถึงโรงพยาบาลราชพฤกษ์ถ้าคุณพี่ขับตรงไปไม่ต้องลงอุโมงค์นะคะ ชิดซ้าย
ไม่มั่นใจก็ จี พี เอส ได้เลยนะคะ
บุญมาคองสวัสดีค่ะ
มาที่ร้านบุญมาคองเขามีขายนะคะ แล้วก็เลยอยากจะให้แนะนำว่ามันมีรุ่นไหนบ้างนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวขออธิบายตามแผ่นป้ายตัวนี้นะคะ ค่ะ ลูกค้าลองดูมันมีเก้าซีรีส์นะคะ อ่ากลุ่มนี้จะเป็นเป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาโชว์ที่ร้านนะคะ
เป็นร้าน car care นะคะ จะมีห้องรับรองลูกค้าและทีนี้เรายังขาดตู้ตกแต่ง พอดีไปเจอที่คาเฟ่เมื่อเช้านี้ก็เลย get idea นะคะ ก็เลยเห็นว่าบุญมาคองมีจำหน่าย ก็เลยลองมาถามดูนะคะ
ถ้าเป็นห้องอ่ารับรองนะคะ ขอแนะนำเป็นอ่า sideboard วางทีวีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนนะคะ sideboard ตัวนี้นะคะจะมีอ่าล้อ stop brake นะคะ ล้อหน้า สอง ล้อ แล้วก็มีล้อหลัง สอง ล้อ สามารถเคลื่อนย้ายสะดวกนะคะ มีแผ่นไม้ด้วยนะคะ top บนนะคะ เสริมความแข็งแรงให้แก่ sideboard วางทีวีนะคะ หนูขอแนะนำอ่าตู้โชว์ด้วยนะคะ จะเสริมด้านข้างของตู้ sideboard วางทีวีอีกทีนึงเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะอ่าหนูขอแนะนำตู้ทรงสูงใช้สองบานเปิดล่างอ่าบนโล่งนะคะ เพราะว่าตัวนี้ด้านบนนะคะสามารถที่จะโชว์สิอ่าของได้ พวกถ้วยรางวัลตุ๊กตาถ้วยรางวัลค่ะก็เอามาโชว์ได้
อ๋อ
แล้วก็ข้างล่างเราก็สามารถที่จะเก็บของได้นะคะว่าข้างบนนี้ก็โชว์สินค้าได้เลยค่ะ
อืมอเนกประสงค์มากเลยนะคะ
ขอพูดเรื่องสีก่อนนะคะ ของเราก็จะมีสองสีนะคะ ก็จะมีอ่าหนึ่งคือสีเทาดำสองก็คือสีขาวนะคะอ่าคุณลูกค้าชอบสีไหนดีคะ
มีแนวทางแนะนำบ้างไหมอะคะ
อ๋อ ก็มีอยู่นะคะ คือว่าถ้าลูกค้าชอบแบบสไตล์แบบห้องดูกว้างๆ สบายตาอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเป็นสีขาว แต่ถ้าคุณลูกค้าชอบสไตล์แบบเป็นสัดส่วนนิดนึงก็จะอ่าแนะนำเป็นโทนสีดำค่ะ ก็จะทำเป็นสัดส่วนเวลาเราจัดห้องอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะเป็นสัดเป็นส่วน
คือสีขาวมันสบายตาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็จะรู้สึกเหมือนจะผ่อนคลายเนาะ ส่วนสีดำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วแต่สไตล์คนเลือกโอเคค่ะ เข้าใจแล้ว ขอเลือกแป๊บนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอเคงั้นรูดบัตรแล้วกันนะคะ
ค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ